สวัสดีครับ ผมนิวโตโต้คาร์นะวันนี้ผมมีลูกค้าสุดหล่อท่านหนึ่งนะก็ได้มาซื้อรถมือสองที่โตโต้คาร์นะครับผมเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์นะครับว่า ทำไมพี่เขาถึงเลือกที่จะซื้อรถมือสองที่โตโต้คาร์นะครับผม สวัสดีครับพี่โอครับวันนี้พี่โอมาซื้อรถรุ่นอะไรครับพี่
สวัสดีครับ อ่าเป็น Toyota Revo เครื่องประมาณสองพันสี่นะ
สองจุดสี่นะครับผมเป็นกระบะหัวเดี่ยว
ครับผม ครับผม
นะครับพี่โอดูมาจากสื่อไหนยังไงบ้างครับพี่
ตอนแรกอะผมดูในอ่าเหมือนประมาณรถมือสองแหละทีเนี้ยพอก็กดดูไปเรื่อยๆนะครับคือราคาไม่ได้ถูกที่สุดนะแต่ว่าราคาแล้วก็ปีหรืออะไรเงี้ยมันมันเหมาะสมด้วย
ครับ ครับผม
ผมก็กดเข้าไปดูพอกดเข้าไปดูเสร็จเนี่ยก็ก็ดูว่าเป็นของอ่าเต็นท์ไหน
ครับ
พอเห็นก็ถูกใจก็ก็มีทักไปหลายเต็นท์แต่ว่า คือจุดที่ผมชอบที่สุดเลยคือเซลล์
ครับ
เนาะคือพอทักไปปุ๊บมีการตอบรับ
ครับ
ตอบรับแล้วก็เร็วมากนะครับอย่างวันนี้เองก็ผมก็มีอาจจะไปหลายๆจุดแต่ว่าพอดีอะเซลล์น้องเขาอะทักมาตอนเช้าเลยทักมาคนแรกเลยแล้วว่าพี่ครับวันนี้มาไหมครับถ้ามาผมจะได้เตรียมการทุกอย่างให้ผมก็รู้สึกเอ้ยอ่ะโอเคถ้างั้นก็มาเลยก็เลยตัดสินใจมาเพราะว่าการบริการค่อนข้างดีด้วยแล้วมาถึงที่นี่ต้องบอกเลยนะประทับใจจริงๆคือหนึ่งมาถึงอะห้อง
ครับ
ห้องรับรองอะดีมากเลยนะครับก็คือเรื่องการบริการหรือว่า
ครับ
ความเย็นโอ้โหนั่งสบายนะครับแล้วก็การเดินทางมาก็ไม่ยากด้วยนะครับครับ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับพี่โอครับพี่โอครับเนี่ยผมอยากได้พี่โอกลับมาซื้ออีกเป็นคันที่สองที่จ่ายตัวเนี้ยอยาก
ครับ
จะได้คำแนะนำจากพี่โอนะครับผมเล็กๆน้อยๆมีติดตรงไหนติชมได้เลยนะครับพี่
อ่าจริงๆผมผมไม่ไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ว่าแค่แบบเหมือนประมาณว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะครับ เพจเนาะบางทีอะ เวลากดเข้าไปดูในเพจอะ
ครับ
มันก็ยังมันหายากเวลากดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรครับเวลากดตัวรถอ่ะมันมันไม่ค่อยโชว์ขึ้นแต่ว่าถ้าคนทำไม่เป็นอาจจะดูยาก
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับอาจอาจจะช่วยโฟกัสตรงเรื่องการทำสื่อโฆษณานิดนึง
ได้ยินดี ยินดีเลยครับพี่โอครับผม
นะครับแต่ว่าแต่ผมอะพอดีผมเป็นคนเล่นโทรศัพท์บ่อยไงมันก็เลยค่อนข้างที่เข้าได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าเออมันก็ยังดูยากอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับลองดูก็ได้ครับ
ครับ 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 ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับพี่โอครับครับผมแล้วก็สุดท้ายพี่โอทางโตโต้คาร์ก็จะมีการประเมินตัวผมด้วย
ครับผม ครับผม
นะครับพี่โอก็คือเขาตั้งสโลแกนไว้ว่าโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจจะผ่านในสไตล์พี่โอหรือเปล่า
อ่า ครับ
ถ้าผ่านในสไตล์พี่โอนะครับผมก็ ยกนิ้วนะนิ้วโป้งนะครับตะโกน
ครับ
ดังๆว่าเซลล์นิวเยี่ยม
ครับ
นะครับผมผมจะให้สัญญาณก่อนหนึ่งสองสามนะครับผมอาจจะผม
ครับ ให้พูดว่าอะไรนะ
เซลล์นิวเยี่ยม
โอเค
ผมอาจจะเขินบ้าง อะไรพูดไม่ค่อยเก่งนะครับพี่ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมอ่ะ
โอเคครับ
เรามาลุ้นกันครับว่าพี่โอจะให้เซลล์นิวเป็นมาตรฐานที่คนโตโต้คาร์ เยี่ยมหรือเปล่านะครับผม
ครับ
หนึ่ง สอง สามครับ
เซลล์ออโต้คาร์นิวเยี่ยม
ขอบคุณครับพี่โอครับ แล้วก็ในฐานะผมเป็นตัวแทนของโตโต้คาร์นะครับพี่โอก็ขอให้พี่โอมีความสุขความเจริญแล้วก็ขอให้หน้าที่การงานมีความรุ่งเรืองเฮงเลยครับพี่ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับ โอเค ครับ ครับขอบคุณครับ